สวัสดีค่ะทุกคน มืดบ่ ไฟแบตอยู่ใส่น้อง มืดบ่ สวัสดีห้าท่านค่ะ สิผัดกะเพราค่ะพี่น้อง <coughs> ผัดกะเพราตับ โอ้ยขวมใส่หนากูเด้อ สวัสดีแปดท่านค่ะได้ยังกินแรงเนาะค่ะ ถ้ากันได้ยังกินแรงเนาะ สวัสดีสิบสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายบรสุขุสุขคนมื่อนี้น้องบอยกะ เฮ็ดน้ำกิน เดี๋ยวตั้งกล่องทางใหม่ก่อน สวัสดีสิบสามท่านนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้พักกันได้ยังกินแรงจ้า <coughs> บ่ค่อยสำบายดิพี่น้อง โอ้ยนอไฟก็ได้ อยู่ทงอยู่สวนค่ะ ทุกคนมันก็เลยเป็นแบบนี้ จะผัดกะเพราตับพี่น้องค่ะ ผัดกะเพราเครื่องใน อยู่คนเดียวสามีพระท่านมาเลย สวัสดีสิบเอ็ดท่านนะคะทำไมไม่เห็นเม้นต์น่ะ <coughs> ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์คะ ไม่มีใครเม้นต์มาเลยเหรอ พักกันในยังกินแรงเนาะค่ะ คือไ่เห็นผู้ใดคอมเมนต์มาเลย สวัสดีสิบเอ็ดท่านจ้า เมื่อนี้ช่วงกลางวันฝนตกไหมพี่น้องบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปหลาย ได้ถ่ายคลิปเดี่ยวคลิปกินก้อยปลาทูคนกดเม่นหลายหลายพี่น้องค่ะตอบคอมเมนต์บ่ทันเด้อขอโทษขออภัยหลายๆอยากตอบทุกคนมากๆแต่ตอบไม่ทันจริงๆแล้วก็ ที่สำคัญคือความหมาย มันจะบล็อกเม้นเราค่ะถ้าตอบเยอะ ทุกคนน้องบอยไม่เห็นคอมเมนต์นะ เออเห็นพญาไส้แบบแบบพญาไส้บ่ได้เฮ็ดอันบ่มีเน็ตอยู่บ่ มีเน็ตเหรอบอกคือได้มาเบิ่งค่ะ น้องบอยแน่นนะเอิกแหม่ทุกคนหายใจบ่ทั่วท้อง มันเป็นอาการแบบ มื้ออื่นว่าจะไปหาหมออยู่ เดี๋ยวตามบักพริกจะข้าวกันเด้อ ทำอย่างนะยายผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ ผัดใส่ตับใส่ไตใส่หัวใจ สวัสดีสิบห้าท่านนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมบอก <laughs> อย่าลืมบอกไปนะคะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้นะคะ ทุกคนฉันหายใจไม่อิ่ม แห่งอยู่คนเดียวผัวกับท่านมาไง เออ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  ดาดมือกูลูกอีหาหีโบกนี่ ดาดมือฉันแหม่พี่ หมออันนี้มันห่อนหมอตับฉันลวกตับก่อนเด้ น้องใบจะลวกตับก่อนนะคะทุกคนอันดับแรกลวกไปแล้ว ตำพริกเสร็จเราก็จะเริ่มผัดกันเลยค่ะ หายใจบ่อิ่ม ยันเจ้าของช็อก ใส่น้ำมันค่ะ ลูกไส้กระจายให้จ้าแม่ว่าซั่น ลูกขายใจ กระจายให้ อีหยังดอกมาทักทายจ้าสวัสดีค่ะแม่สวัยสวัสดีนะคะ <coughs> ทุกคนฉันแน่นะเออแค่จะสิตายบ่เนี่ย ยันเจ้าของตาย หนูกลัวตัวเองตายมากเลยค่ะทุกคน คอนเทนต์ออกก่อนลูกแม่ไม่ได้ทำให้เจ้าของแม่ทำให้แม่ เนี่ยนะเออ หายใจบ่อิ่มแหม่ แหงอยู่หน้าคนเดียวเหรอบัดนี้ก็ ย่านคนบ่เห็นเจ้าของตาย ย่านตาย หัวมือประดำเถอะแม่อยู่หน้าแม่ แม่อยู่สวนนี่เบิ่ง กำลังผัดกะเพรา กะเพราตับ แต่หวานใจจะลวกลวกเครื่องลวกตับกับเครื่องเอในก่อนนะคะถ้าเป็นกะเพราเครื่องในหวานใจจะลวกก่อนนะคะ พอกลับกล้องก่อนนะทุกคนฉันแน่นหน้าอกมากเลย ลืมอะไรรู้ไหม ซอสหอยหมด ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำตาล <coughs> แม่ว่าเป็นตะวานคนนี้ ใส่ซีอิ๊วขาว ชูรสชูรสชูรส ชูรส รสดี สวัสดีสิบเจ็ดท่านค่ะมาค่ะน้องใหม่ให้กินน้ำเนยด้วยค่ะมามา น้องใหม่ สวัสดีน้องใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะฮัลโหล มันว่าอีหยังฝรั่งฝรั่งนี่อ่านบ่ออกดอกหญิง พาแฟนมานอนนี่ยายถ้ากลัวตายฮะ ไปนอนนั่นเหรอมันสิบ่ตายสิคะ ไม่เข้มแถวนี้ ว่าสิพัดแต่แห้งๆเข้มหายได้ใส่น้ำแล้วสู่ ได้ไรได้ไรรับทานคะได้ผัดเครื่องในไก่ค่ะไปซื้อผัดเครื่องในไปซื้อเครื่องในไก่มาจากร้านค้าสี่สิบบาท สวัสดีขวนตานะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอนัวๆค่ะได้เลยค่ะน้องใหม่ มาสิพัดแห้งๆแม่มันใส่รสดีไร ทำอะไรกันกินครับสวัสดีค่ะน้องน้องตัก น้องตักตักสวัสดีนะคะครูบาสุรินทร์ ผัดกะเพราเครื่องในค่ะ ซิมก่อน โอ้ยดวด ได้อยู่กินกับข้าวเนาะ หุยหิวเลยพันว่า ต่อไปก็ใส่กะเพรา แล้วก็จบเลยปิด ปิดแก๊ส ใส่กะเพราเวอร์มากกำหนึ่งใส่หมดเลย เนี่ยเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วก็จะรับประทานก่อนสามีเพราะว่าสามียังไม่มา ฉันรอไม่ไหวหรอกเพราะว่าฉันไม่ค่อยสบายวันนี้ฉันก็จะรีบอาบน้ำเฮ็ดยังกินแรงเนาะจ้าสวัสดีค่ะวิลาสินีซุมนี่อยู่น้ำกันเด้นี่นัดกันมาเบิ้งนี่นะ วิลาสินีกับขนตาอยู่น้ำกันเด้นี่ฉันว่า เป็นบอ <coughs> เนี่ยนะเออหายใจบ่ออก ฮอดบ่ได้ใส่อันเสื้อเลยเด้มื้อนี้ เมื่อไหร่จะมาหาคิดถึงแล้ว เดี๋ยวให้ทำค้างแตงเสร็จก่อน ยังไม่เสร็จค้างแตงเลย เมื่อไหร่เมื่อไหร่มีตังค์นั่นแหละ ยังได้มีตังค์พุ่นละ มินตามินตาได้เลขตัวไหนอ่ะพรุ่งนี้มื้ออื่นซื้อเลขตัวไหนมินตาฝันว่าจังไดมินตาว่ามา มินตาว่ามาสิตีความฝันให้ เดี๋ยวสิกินข้าวไปเลย มินตาว่ามาเลยค่ะความฝันฝันว่ายังไงบ้าง นั่นน่ะเออ ใส่สนอกกู ท่านได้ฝันบ่ ฉันอยู่คนเดียวค่ะอยู่คนละบ้านอ๋อว่ามันอยู่ใกล้น้ำกัน มินตาฝันบ่ ต้องไปเล่าความฝันในในแชทนะถ้างั้น จะตีเลข ตีเลขสามโตเลยแล้วก็ว่าต้องซื้อค่ะข้างวัดบางนึงนี่ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะ อุ้ยไม่น่าทานหรอกเพราะว่า ไม่กินเผ็ดนะเข้าใจปะ ตั้งแต่รสเผ็ดตั้งแต่เนี้ยนะเอิกมานี่รสเผ็ดแบบนั้นเลย <coughs> เด็กบ้านเจนนี่เด้อสันว่าเออ เป็ดเก่า บ่ท่านฝันเลยฝ้าวฝัน อุ้ยควนห่วยมันไม่สวยนะมันไม่แจ้งนะเข้าใจไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ให้คุณสามีมาทานนะคะคุณสามีจะเสด็จตอนไหนก็ไม่ทราบปิดฝาไว้ก่อนแล้วก็ ฉันจะไปรับประทานก่อน แล้วก็เอาไฟไปด้วยค่ะมันมืดมากที่บ้านเรา ที่กระท่อมมันมืดมากเลยอ่ะเข้าใจไหมอ๋อไปกัน อยู่ด้วยกันก่อนนะฉันกลัวผี <laughs> อยู่ด้วยกันก่อนนะคะทุกคนค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะเข้าใจไหม อย่าเพิ่งไปไหนเด็ดขาด <coughs> ขึ้นนี่ก็สิได้ นอนบุบเอาเป็นอย่างคือสิบ่ได้นอน ฮะ มินตาเป็นอย่างคือสิบ่ได้นอนล่ะเกิดอะไรขึ้น ไม่ทราบด้วยนี่ เกิดอะไรขึ้นคะ โอ้ยทุกคนหายใจบ่อิ่มนะ มื้ออื่นจะไปหาหมอ ผัวก็นั่นมาให้ ตอนนี้ใจสั่นแห้งมันบ่รู้เป็นหยังน่ะต้องไปหาหมอ คนเว้าอ๋อ บีมบีมเหรอบีมบีมเว้าบ่เศร้าบ่ บีมบีมเขาไปเที่ยวบางหันบ่ได้ไปนำสมน้ำหน้าเลยสมน้ำหน้าบีมเลย ด่าฉันเหรอมั้งป่ะนี่ ยี่ปล่อยพี่บ้าว่ะ อร่อย มื้ออื่นสิหาหยังมากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะคนกดไลค์ดีๆ คลิปกินกับคลิปเกษตรคนคนนั่นคอมเมนต์ดีดี ชอบอ่ะ ทุกคน อยู่นานะ ความหมายมันไม่มีไฟ ถ้าฉันเป็นหยังละกลางไร่สดโทษ บอกรถมารับฉันในเด้อ บ้านนี้คมขีดอ่ะ เอาคนอยู่ใส่เบาสนาม คือบ่ได้นอนคือว่าคนเบา ไผเว้าสนาม เขามีงานสันบอกข้างบ้านนะ ทุกคนฉันเป็นอะไรอ่ะ น้องใหม่ยังไม่ไปหรอ มาเด้อค่ะมกป่าสมฮะ ของใครเห็นคอมเมนต์ อะ มกป่าสมเป็นแซ่บฮะ อีเทนแม่เนี่ยนะเออ ข้างห้องอืม คนจมเหรอ อืม เพิ่งสิรู้เรียงได้นี่มินตา เพิ่งสิเข้าใจ ผัวยายหอยบ่นอนน่ะ เข้าใจแล้ว กระปิดหัวไว้ตัว เปิดเพลง ได้ขายของอยู่บ่มื้อนี้ อยากไปกินน้ำแล้วอ่ะกับลูกชิ้นทอด หายใจ ย่านช็อกอยู่นี่อีหลี มื้ออื่นต้องไปหาหมอแล้ว ทุกคนหวานใจพูดเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันมันมันเหนื่อย มันเหนื่อยมาก มันเหนื่อย บ่พิมพ์บอกว่าผัวยายหอยบ่นอนเนาะ ก็ฉันรู้เรื่องเลย ต้องบอกว่าผัวยายหอย ทักทายค่ะสวัสดีค่ะแม่ชม ไม่เอา บอกคอนเทนต์ไม่อยาก นั่งลง นั่งลงไหม ทำไมต้องให้แม่ให้ แม่ให้เน้นนะเอิกอยู่ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เบิ่งมัน มันหอมตับ นี่ คุณแม่ไล่สดอยู่ออกกล้องไป นั่งอยู่ไก่มันอยู่เด้พี่น้องมันเป็นมุมกล้องซื่อ เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นด้วยนะเห็นมันนะ อืมไม่เอา อืม มันไม่จะขอ <coughs> นู่นแม่ไลฟ์สดเห็นไหม มันขอ <laughs> เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นป่ะ นั่งหิวนั่งขอ ขออีกขอก่อนหุ่นนะ ขอ ขอดีๆ อ้อนก่อน ก็ทำไม่ได้กิน อ้อนก่อน ชี้อ้อนก่อนให้ อ้อนก่อนแล้วอ้อน อ้อนก่อนเอามาเอามือมาก่อน มือมา เดี๋ยวค่อยกินพร้อมกันถ่ายพร้อมมาก่อน อิ่มแล้ว ฮะขอ กินเบิดมือเนาะคอนเทนต์เอ้ยกินบ่รู้จักอิ่มจักเศร้า แม่กินหยังก็กินน้ำเบิดแล้ว เดี๋ยวให้กิน ป้อนลูกข่อยแหน่ไอ้เน่งสวัสดีค่ะ เบิ่ง เบิ่งพุ่นเบิ่งไลฟ์สดพุ่นเอา <coughs> หวานใจไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนพรุ่งนี้จะไปหาหมอ เป็นแน่นนะเอิกแล้วก็หายใจบ่ออก หายใจบ่สุดท้อง ไม่รู้ว่าเป็นหยัง ผู้ใดก็ได้ประกาศตามหาผัวให้ข่อยแน่มันขึ้นนั่นมากแถว ไปคักไปแน่แถว <coughs> โอ้ย กินหลาย โพดก็เลยเป็นบ่ไอ้เน่งเป็น เป็นมาสามสี่มื้อแล้ว บ่ได้กินหลายได้กินข้าวมื้อละสองคาบหนึ่ง มีดแก่นพี่ลิ่มกำลังเดินชุดไปนะ เอ้าเหรอ วันนี้เหรอ ไปดูมิดแกนก่อน ตอนนี้ใช่ไหม ลืม วันนี้ใช่ไหม บ๊ายบายทุกคนไปดูมิดแกนก่อนนะ